สวัสดีครับ ผมนายจตุรนต์ มูลจันทร์นะครับ วันนี้ผมมา present เกี่ยวกับ Prepare Project นะครับ ในส่วนของ Final นะครับ ซึ่งมา present เกี่ยวกับ DekDeeClinic นะครับ ซึ่ง DekDeeClinic เนี่ยเป็นตัว Mobile Application นะครับ เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย Overview นะครับ ก็คือเป้าหมายของโครงงาน รายละเอียดแอปพลิเคชัน ผลการดำเนินงานโปรเจกต์ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานเนี่ยก็คือเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแก่ข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็เพื่อเปลี่ยนแปลงจากการบันทึกข้อมูลลงในกระดาษนะครับ ให้มาบันทึกลงบนแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อให้สามารถสะดวกในการค้นหานะครับ แล้วก็ง่ายแก่การดูแลรักษาข้อมูลนะครับ บางครั้งเนี่ยข้อมูลที่เป็นส่วนตัวหรือว่าข้อมูล sensitive มากๆนะครับ การที่เอามาเก็บไว้บนโลกออนไลน์นะครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องดีไหมมันก็ดีครับ แต่ว่ามันก็มีเรื่องเสี่ยงเหมือนกัน เราก็เลยต้องมีการ ป้องกันที่แข็งแรงพอนะครับ แล้วก็เพื่อช่วยเหลือคลินิกเด็กดีเนี่ยสามารถจัดการข้อมูลต่างๆ ภายในคลินิกได้อย่างสะดวกนะครับ รายละเอียดของแอปพลิเคชันนะครับ System Specification นะครับ ก็คือว่าระบบ DekDeeClinic เนี่ยสามารถลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถนัดแพทย์ในคลินิกได้นะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชัน DekDeeClinic เนี่ยของเราเนี่ยเราก็จะใช้ในการ ใช้กับสมาชิกในคลินิกนะอย่างเช่นแพทย์หรือว่าคุณครูฝึกสอนอะไรต่างๆนะครับในคลินิก แล้วก็สามารถบันทึกการให้บริการได้นะครับ แล้วก็สามารถรายงานข้อมูลสรุปนัดหมายนะครับ สรุปการให้บริการรายละเอียดคนไข้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าระบบโดยการเปลี่ยนชื่อคลินิก หรือว่าเปลี่ยนเวลาในการนัดรับได้นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเวลาในการนัดรับเนี่ยช่วงนี้ผมว่า ทุกๆคลินิกเนี่ยอาจจะมีต้องอาจจะมีการเลื่อนเวลาหรือว่าอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนเวลาในการเปิดปิดนะครับ เพราะว่าโควิดมันบุกมาระบบนี้ฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจในทีเดียว แล้วก็ต่อไปคือสามารถปริ้นข้อมูลสรุปรายงานได้ผ่าน Mobile Printer นะครับ ซึ่งตัว Mobile Printer เนี่ยมันเป็นตัวที่คอยปริ้นกระดาษออกมาเหมือนกับสลิปอะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถดูข้อมูลในรูปแบบของ Hard Copy ได้นะครับ ต่อไปนะครับตัว System Architecture นะครับ ก็คืออย่างที่ได้เกริ่นไปเลย ก็คือเราทำเป็นตัว Mobile Application นะครับ เราก็จะใช้เป็นพวก iPad หรือว่าเป็น สมาร์ทโฟนอะไรอย่างนี้ แท็บเล็ตนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็ใช้เป็นแท็บเล็ตนะครับที่เป็นในรูปนะครับดังรูปเลย แล้วตัวเราก็มีการใช้งาน เอ พี ไอ นะครับ ซึ่งตัวที่เรียกใช้งาน เอ พี ไอ เนี่ยเราใช้เป็นตัว React Native นะครับ React Native ก็คือเป็นเป็นตัว Framework อีกอีกตัวนะครับ ใช้เขียนตัว Mobile App นะครับ ตระกูล เจ เอส นั่นเอง แล้วก็มีการใช้งานกับตัว Mobile Printer นะครับ หรือว่าตัว Printer นั่นเอง ต่อไปนะครับในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจาก อตอน Midterm นิดนึงนะครับ ซึ่งตอน Midterm เนี่ยเราใช้เป็นตัว Nest.js นะครับ แต่ว่าในส่วนของ Final เนี่ยเราใช้เป็นตัว Adonis นะครับ เพราะว่ามีข้อจำกัดหลายๆอย่างจะทำให้เราต้องเปลี่ยน ในฝั่งของ Backend ครับ แต่ว่ายังมีการใช้งาน Docker อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า Docker เนี่ยเป็นตัวจำลองสภาพแวดล้อมนะครับ ที่ห่อหุ้มตัว Backend ของเรา หรือว่าตัว ตัวตัวโค้ดของเรานะให้สามารถไปรันที่ไหนก็ได้นะครับ โดยนำเจ้าตัว Docker เนี่ยไปรัน แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นตัวฝั่งของ Database นะครับ เราใช้เป็นตัว MySQL นะครับในจัดการฐานข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัว System Design นะครับ ในส่วนของ Use Case Diagram นะครับ ซึ่งในส่วนของ Use Case Diagram เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่คนที่เป็นผู้ใช้งานนะครับ ก็คือเป็น คุณหมอหรือว่าเป็นสมาชิกในคลินิกนะครับ แต่ว่าคนไข้เนี่ย คนไข้จะไม่ได้มาใช้งานในแอปพลิแอปพลิเคชันส่วนนี้นะครับ คนไข้จะไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่คุณหมอหรือว่าสมาชิกใน ตัวคลินิกอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งฟังก์ชันแรกคือเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูข้อมูลคนไข้ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานระบบนัดหมายได้นะครับ ว่า วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรอย่างนี้นะครับ ว่าเราคุณหมอท่านไหนนะครับ มีนัดมาตรวจคนไข้บ้างนะครับ แล้วก็บันทึกการให้บริการนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นค่ายาค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ก็จะมีเก็บบันทึกเอาไว้นะครับลงไว้ในฐานข้อมูลครับ มีรายงานนะครับ ในรายงานส่วนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นพวกสรุปรายงานต่างๆ อย่างเช่น สรุปการนัดหมาย สรุปการให้บริการนะครับ อะไรอย่างนี้ ต่อไปนะครับก็คือเป็นตัวตั้งค่าระบบนะครับ ตั้งค่าระบบก็คืออย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนแรกเลย ก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อของคลินิกได้นะครับในแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนการตั้งค่าเวลาในแอปพลิเคชันได้นะครับ ว่าคลินิกเราเนี่ยจะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ ให้ยืดหยุ่นได้นะครับ ตรงกับสถานการณ์ที่มันยังวุ่นวายเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ ต่อไปนะครับ System Design ในฝั่งของตัว Mockup นะครับ เรา Mockup โดยใช้ตัว Figma นะครับ ซึ่งตัว Figma เนี่ยเราได้โชว์ไปแล้วนะครับในใน ในตอนของ Midterm นะครับ เราก็ได้โชว์ไป ซึ่งข้อดีของมันก็คือ เราสามารถเนี่ยนำ Component ต่างๆ ในตัว Figma เนี่ยมาลากวาง แล้วเราก็สามารถสร้างเป็นตัวจำลองตัวแอปพลิเคชันของเราได้เลยนะครับ อีกทั้งยังไม่พอนะครับตัว Figma เนี่ยสามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนมาทำงานพร้อมกันกับเราได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าใครที่ทำเป็นงานใหญ่ ๆ หรือว่าเป็นงานคู่เนี่ยเราสามารถแชร์ให้เพื่อนปุ๊บแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยกันออกแบบดีไซน์พร้อม ๆ กับเราทำไปได้ด้วยเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นตัว Database System Design นะครับ เราดีไซน์ไว้ สี่ Table นะครับ ซึ่งเราก็ใช้ตัวดีไซน์ด้วยแอปอ่า Web นะครับ ก็คือ Quick Database Diagram นะครับ ก็คือตัวเนี้ยช่วยทุ่นแรงไปอย่างมากเลยนะครับ เราแค่กรอกข้อมูลไปแล้วก็เขียนตัว primary key อะไรให้ดีครับ มันก็จะเชื่อมโยงให้เองเป็นดังรูปภาพนะครับ แล้วมันก็จะแบ่งเป็น table table ให้ตามที่เราได้เลือกเอาไว้นะครับ ส่วนข้อมูลข้างในก็คือ เป็นข้อมูลที่เราต้องการจะใช้งานในแต่ละ table นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็น System Implementation นะครับ ในที่นี้เนี่ยเราได้ทำในฝั่งของ Backend ก่อนนะครับ ซึ่งเราทำเป็นตัวใช้ Nest.js อยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถ ใส่ข้อมูลหรือว่าลบข้อมูลหรืออัปเดตข้อมูลอะไรเงี้ยได้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะจะมีการโชว์ให้ดูนะครับว่าเราทำกันยังไง ผลของการดำเนินของโครงงานนะครับ ในส่วนของ Prepare Project นะครับเราได้ทำการศึกษาการเขียนโปรแกรมในฝั่งของ Backend นะครับสำหรับการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ศึกษาการเขียนโปรแกรมในฝั่งของ Front End นะครับ แล้วก็สำหรับการติดต่อกับผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็ ออกแบบฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ศึกษาการใช้งานตัว Docker นะครับ แล้วก็ ดำเนินการเขียนโปรแกรมในฝั่งของ Backend นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งในการ เขียนโปรแกรมเนี่ยเราใช้ยังใช้เป็นตัว Nest.js อยู่นะครับ เป็น Backend สรุปผลการดำเนินงานนะครับ เราเนี่ยสามารถออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของโปรแกรมได้เสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งจบในที่เดียวเลยครับ Figma ก็คือจบครบจบในที่เดียวนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับคือสามารถออกแบบฐานข้อมูลได้นะครับ ก็คือเราออกแบบตัว Database ไว้ได้ เรียบร้อยครับแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็สามารถเขียนโปรแกรมในฝั่งของ Backend นะครับ ให้เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะข้อที่สี่ก็คือสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ไว้ใช้งานได้นะครับเซิร์ฟเวอร์ในที่นี้เนี่ยเรา ทำเซิร์ฟเวอร์เป็นฝั่งของ Backend นะครับ เรา มีการใช้ตัว พี เอ็ม ทู นะครับ ในการให้เซิร์ฟเวอร์เรารันทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรา ค่อยไปดูกันนะครับ ปัญหาและอุปสรรคนะครับ ก็คือใช้เวลานานนะครับในการศึกษาภาษา Nest.js นะครับ เพราะว่า ทำโปรเจกต์เนี่ยผมไม่เคยใช้ตัว Nest.js เลยนะครับ ก็คือต้องศึกษาใหม่หมดเลย ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งก็สักพักหนึ่งเลยแหละครับ แล้วก็ในการ ออกแบบฐานข้อมูลเนี่ยเมื่อนำมาเขียนจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะครับ เราก็ ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับกว่าจะเชื่อมตารางได้นะครับ และมันก็จะตรงกับข้อถัดไปเลยนะครับ ก็คือการที่จะให้ตารางเนี่ยสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกันได้เพิ่มลบ หรือว่าดูข้อมูลเนี่ยก็ยังใช้เวลานานเกินกำหนดอยู่นะครับ แล้วก็เนื่องจากยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ การพัฒนาโปรแกรมเนี่ยยังอยู่ใน ใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า ผู้พัฒนาก็ยังไม่ ถนัดในการเขียน framework นั้นๆนะครับ ใช้เวลาในการออกแบบหน้าตาของโปรแกรมนานพอสมควรผมบอกเลยนะครับ ว่าในส่วนของหน้าตาของโปรแกรมเนี่ย ต้องคิด อย่างถี่ถ้วนเลยครับว่าเราจะออกแบบยังไงดีให้มันน่าสนใจแล้วก็ user เนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานแล้วก็เข้าใจในแอปพลิเคชันของเราได้นะครับ ต่อไปคือเจอปัญหาของ Nest.js นะครับ เนื่องจากตัว Document ของของเขาเนี่ย อ่านยากเกินไปนะครับ ก็เลยมีการ ปรับเปลี่ยน framework นะครับ ปัญหาของ Next.js เนี่ยจริงๆมันมีปัญหาอยู่หลายๆส่วนนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนตัว framework นะครับ ไปเป็นตัว Adonis นะครับ ก็ต้องศึกษากันใหม่นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ก็คือในส่วนของโค้ดเนี่ยต้องเขียนให้คนอื่นอ่านได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้นะใครที่จะมาพัฒนาหลังเราเนี่ยเขาก็จะสามารถพัฒนาต่อได้นะครับ จะได้ไม่งงกับการเขียนของเรา ต่อไปนะครับก็คือเป็นตัวแอปพลิเคชัน DekDeeClinic เนี่ยอาจพัฒนาเพิ่มเติมจากตัวแอปพลิเคชัน หรือว่า mobile app เนี่ยไปเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยต้องดูแล้วผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เข้าใจได้ง่ายสามารถน่าใช้ ระบบการจัดการภายในแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือต้องตอบสนองต่อผู้ใช้งานเป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ Presentation นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกับส่วนถัดไปเลยนะครับ ขอบคุณครับนะครับ ในส่วนของ Backend นะครับที่ได้ทำไว้นะครับ ก็คือเราใช้เป็นตัว Postman นะครับ ในตัวทดสอบนะครับ เราก็สามารถโพสต์ไปได้ก็คือการนำข้อมูลเข้าไปใส่ในฐานข้อมูลนะครับ ก็กด send ไปนะครับปั๊บข้อมูลก็จะโพสต์เรียบร้อยครับเราสามารถดูด้วยการมาที่ฟังก์ชัน get ก็ได้ครับ หรือว่าจะไปตรงที่หน้าตัวเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ แล้วก็ refresh ดูหนึ่งครั้งนะครับ ก็นี่นะครับข้อมูลที่เราได้ add มาตะกี้นะคือ ไอ ดี ที่ สิบสาม นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ชื่อมันซ้ำกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้พิมพ์ใหม่ครับตอนที่ตอนที่ลอง add ข้อมูลนะครับ แล้วเราก็สามารถเพิ่มตัว meet ได้นะครับ meet ในที่นี้ก็คือเป็นการนัดหมายนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ลบได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองลบ user นะครับ คนที่ สิบสาม ดูนะครับอ่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า ไอ ดี ที่ สิบสาม นะครับ จะอยู่หรือเปล่านะครับอ่าก็ไม่อยู่นะครับ ก็ลบได้ด้วยนะครับ เพิ่มได้ลบได้อะไรได้หมดเลยนะครับ นี่เป็นคร่าวๆนะครับ เวลามีจำกัดนิดนึงครับ ก็คือขอมาตรงส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมก็ได้ใช้ตัว พี เอ็ม ทู นะครับ เพื่อให้มันได้ run เซิร์ฟเวอร์ทิ้งไว้อยู่ตลอดนะครับ ก็สถานะเป็นออนไลน์อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ